อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Keto by NingNuntana นะคะ วันนี้หนิงก็จะมาชวนทำเค้กง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นคัสตาร์ดเค้กนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งเตาอบแล้วก็ใช้แก๊สนะคะทำการนึ่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ส่วนผสมน้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ หวานนุ่มกำลังดีเลยนะคะ เนื้อเนียนๆนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ มาทำคัสตาร์ดพุดดิ้งกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ไข่อุณหภูมิห้อง จากนั้นเราก็ตีนะคะ ให้เขา เข้ากันนิดนึงนะคะ ตีแค่พอเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่สารให้ความหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น erythritol นะคะ ที่เป็นแบบเม็ดนะคะ แต่ว่าเอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะเป็นผง แบบนี้นะคะ เขาจะได้ละลายง่ายๆค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่สารให้ความหวานที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหล่อฮังกล้วยอีคัวนะคะ ลองปรับส่วนผสมตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนให้สารให้ความหวานนะคะ เขาละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อสารให้ความหวานนะคะ ละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่วานิลานะคะ ลงไปด้วยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ทำการกรองส่วนผสมนะคะ เขาจะได้เนียนนะคะ ก็ใช้เหยือกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ชาม หรือว่าภาชนะที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะ อันนี้ใช้เหยือกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่ตัวถ้วยอบอะค่ะ ก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ เทส่วนผสมคัสตาร์ดของเรานะคะ ลงไปกรองนะคะ ถ้าไม่กรองนะคะ เนื้ออาจจะไม่เนียนนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนของไข่ขาวนะคะ ที่ยังเป็นวุ้นๆอยู่ ก็จะใช้ภาชนะนะคะ ที่สำหรับเข้าเตาอบได้นะคะ หรือว่าทนร้อนได้ อันนี้ก็จะเป็นแก้วทนร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะอบด้วยแก้วทนร้อนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทส่วนผสมคัสตาร์ดนะคะ ของเราลงไปเลยค่ะ เทน้ำร้อนนะคะ ลงไปเลยนะคะ เทลงไปเราจะอบแบบรองน้ำนะคะ ต้องใช้น้ำร้อนๆนะคะ เทลงไปประมาณนี้นะคะ 1/3 ของพิมพ์ เดี๋ยวเรานำไปเข้าอบกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เอาตัวคัสตาร์ดนะคะ ออกจากเตาอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายเขานะคะ มาพักไว้บนตะแกรงนะคะ พอเขาเย็นสนิทก่อนนะคะ เราก็สามารถ เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าเราจะทานเย็นๆนะคะ หรือว่า จะเสิร์ฟแบบอุ่นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะแบ่งคัสตาร์ดนะคะ ออกมาอบด้วยเตาแก๊สนะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ ด้านล่างของหม้อนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ แล้วก็วางตะแกรงลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ วางคัสตาร์ดของเราลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการอบนะคะ ตัวคัสตาร์ดของเรานะคะ ด้วยไฟอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับนึ่งด้วยเตาแก๊สสีก็จะอ่อนกว่าแบบใช้เตาอบนะคะ ถ้าใช้เตาอบเนี่ยก็จะสังเกตว่าสีเขาก็จะเหลืองสวยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทนะคะ แล้วเราก็นำไปเข้าตู้เย็นก่อนทานค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากทานร้อนๆก็ได้เลยนะคะ